เสียงดังเสียงดัง Hello test Hello test กราบสวัสดีครับ ผมพี่รักพลเสบียงนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ เกม GTA ออนไลน์นะ อาจจะหายไป หลายเดือนนะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะ ทั้งเกม Free Fire แล้วก็เกม อื่น ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยแล้วก็อะไร Bullet นะ ก็อันนี้ที่มาเล่น GTA คราวนี้ก็มากับพี่รถนะครับสวัสดีครับพี่รถ
ครับสวัสดีครับผมพี่รถคนเสบียงครับผม
พี่รถเสบียงนะพี่รถพลเสบียงนะก็มาวันนี้สองคนนะ ที่มาเล่น GTA นี่ก็คือเป็นหมวด DLC ใหม่ของ GTA ออนไลน์นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มันเป็นหมวด GTA เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เอ้ยไอ้นี่หมวด ไม่ใช่หมวดดิDLC ใหม่ที่มีชื่อว่าอะไรนะ The GTA อะไรนะ The Contract นะ The Contract มันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแฟรงกิน นะเกี่ยวกับแฟรงกินแล้วก็อันนี้มันเนื้อเรื่องจะต่อจากสมัยเนื้อเรื่อง 8 ปีที่แล้วนะ ว่าอันนี้ 8 ปีต่อมาเนี่ยแฟรงกินเนี่ยก็ได้เปิดธุรกิจ นะ ก่อนที่จะเปิดธุรกิจนี่ part นี้เราจะไป ซื้อ นะ อันนี้ก็เอารถมาจอดไว้นะ <laughs> งงเลยสิ ทุกครั้งเข้ามานี่อันนี้เป็นรถของ patch ใหม่นะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ ตึกที่เราจะต้องการซื้อที่จะทำภารกิจ ขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยอันนี้ก็เป็น รถคัน DLC มาใหม่นะ ใครเห็นล้อแม็กใช่ป่ะมันมีวิธีบั๊กอยู่อันนี้ยังไม่บอกอีกทีเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกที ก็มาที่มาใน DLC ใหม่อันนี้นะ ก็มาที่อันนี้ กด Enter ไปนะอันนี้ก็จะเป็นพวกตึก CO แต่อันนี้เราจะมาซื้อตึกใหม่ที่จะทำ DLC ใหม่ของ The Contract นะ อันนี้ก็มีราคาหลายราคานะแต่ที่แนะนำก็อันนี้นะราคา ข้อดี ข้อเสียมันก็คือมันแพงนะแต่ข้อดีเวลาทำเก็บ setup เก็บ mission แต่ละ setup แบบมัน setup ง่ายเพราะมันอยู่ใกล้เวลาภารกิจเริ่มมาปุ๊บก็จะอยู่ใกล้ๆแถวตึกที่แพงที่สุดนะ ตึกไกลก็ ใช้ก็ถ้าเกิดมีงบน้อยก็ไม่มีปัญหานะถ้ามีงบน้อยก็ซื้อตึกราคาที่ถูกที่สุดก็ตึกอยู่ตรงนี้นะ แต่เราจะมาซื้อตึกที่แพงที่สุด นะราคา 2.8 ล้าน ไม่รวมค่าตึกทุยไม่รวมค่าตกแต่ง อันนี้ก็จะมี ให้เลือกอันนี้ฟรีนะเป็นเลือกลายห้องนะ เลือกลายไหนดี อันนี้อ่ะ เอา มัน มี3อัน อันนี้แพงสุดนะ แพงสุดก็บวกไปอีก 340,000 อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันกลาง 260,000จะมีดูภายใน ไหนดูภายในอันแรก อันแรกอาจจะสวยกว่าอันแรกก็สวยเนี่ยงั้น และอันไอแผ่นดีเจนี่มันเกี่ยวกับไอ้ป้ายนี่หรือเปล่า หรือไม่เกี่ยว
น่าจะเกี่ยวนะมันเป็นชุดแต่งอพาร์ตเมนต์อะไหนๆแล้วก็จัดแบบเต็มเต็มไปเลย
เลยบวกอีก
เออ
จัดเลยจัดเลย
เออขนหน้าแข้งไม่ร่วงเอาจัดมาแล้ว
งั้นเอาที่อันนี้แพงสุดแล้วกัน
เออมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
แล้วก็ อันนี้เป็นลายกำแพง นะ ลายกำแพง โอ้มีหลายลาย แต่ละลายนี่ลายล่างๆนี่จะบวกเพิ่มราคาไปเลยเฮ้ยนี่ก็สวย อันนี้อะไรใบปาล์มใบมะพร้าวทางมะพร้าว <laughs> อันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ดูหรูนะ
ชีวิตที่หรูต้องใช้ของหรู
อันนี้ก็ลายอันแพงสุดแล้วกันนะ 420,000
ๆอืม
อันนี้อ่ะ ไฟในโรง
ใช่สีกำแพงนะ
สีกำแพง
อืม
สีขาวสีเหลือง
สีในโรงรถอยู่ในสีอะไรเงี้ย
สีขาวก็สวยนะดูสว่างดิ
อืม
สีทอง ใจก็ชอบสีแดง
สีแดงมันเป็น character พี่อะสีแดง
ได้ให้มันเข้ากับไอ้นี่เลยเข้ากับตัวละครเลย ต่อมาเป็นห้องแต่งปืนนะ เพราะว่ามันมีร้านค้าพร้อมร้านแต่งปืนด้วยนะมีขายทั้งปืนทั้งกระสุนทั้ง ปืนด้วย ในร้านเดียวกันโดยที่ไม่ต้องไปข้างนอกนะ ส่วนอันนี้พวก อันนี้เป็นตู้เกมพวกแมนชั่นที่อัพไปอีก 270,000 โรงรถ วอสต็อก โอ้โห5 ล้าน จัดไป นะ5 ล้าน5 ล้าน 5 5 ล้าน 5อ่ะงั้นจัดไปเลย เอาละซื้อ
รอสักครู่
รอสักแป๊บมันจะมีอะไรแฟรงกินโทรมาเหรอหรือไง
จะมี เดี๋ยวมันจะมีจุดที่ต้อง บอกว่าคุณได้ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปที่ จุดนั้น
สีลามกรีนนะลามกรีนสีคูช่วงนี้มันช่วงใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะทาง GTA เขาได้อัปเดตหิมะขึ้นมานะ ใคร skill ขับรถห่วยแตกก็กลิ้งได้ <laughs> เพราะถนนมันลื่นยิ่งกว่าตอนฝนตกอีก อันนี้น่าจะไปที่ตึกได้เลยมั้ง
เห็น minimap ไหมพี่
เดี๋ยวเชิญเข้า CEO ก่อน
อืม
นะอันนี้ก็อัดกันสดๆ กวน ปล่อยไปก่อน มาละตึกมาละ
โอเค
ใจพี่อ่ะอยากจะไอเนี่ยรถ
อยากอะไร
อยากจะไอเนี่ยเปิดเพลงในเกมนะแม่โดนลิขสิทธิ์ใน YouTube เดี๋ยวจะพาไปทำ mission แต่ละอย่างแต่ละอย่างในภารกิจใหม่ของ DLC นี่ด้วย ไม่เห็นพูดเลยเลย
<laughs>
แหมที่ไม่อัดคลิปไม่พูดใหญ่เลยที่อัดคลิปไม่กล้าพูด
มันเป็นภารกิจไอ้นี่นะด็อกเตอร์สเต็กอะ ด็อกเตอร์สเต็กอะ
แฟรงกินน่ะมัน เดี๋ยวเราจะไปเข้า cutscene ในตึกกันนะอันนี้เราซื้อตึกแล้วนี่เรา กำลังมาที่ตึก อันนี้
ไอ้แต่เสียงใหม่อ่ะ
มันเป็นเสียงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยแหละ แล้วเวลาขับมันจะดังกิ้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 งอ่ะ ฟังเสียงให้ดี เข้าลงรถได้มัน
มันมีจุดวาร์ปอ่ะ
รถเข้าไปจอดเลย
อืม
มาดู cutscene กัน อันนี้มีรถให้
โอเค นี่ไงสีแดงนี่ไง
นี่ไงกำแพงสีแดง อุ้ย มีหายใจเป็นไอด้วยเห็นไหมนั่น อันนี้ไปไหน
ไปอันแรกเลยพี่
อันนี้
อันแรกเลยโอเค
อันสองไม่เหรอ
อันแรกครับ อันแรกจะไปที่สำนักงานเลยไปที่อันนี้
ก็เนี่ยว่าอันสองนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวดูให้ถูกป่ะ ก็ถูกนะเดี๋ยวไปดู ออกตึกมานี่ไง มี cutscene อยู่
ตี
Hey, can you just hold there for a second, please?
เอ้ยไอ้นี่มันบอดี้การ์ดไอ้นี่นี่มารถ
ไอ้คาโย
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
Boss, you got a visitor.
ได้งานใหม่แล้วมันไม่เฝ้าเกาะแล้ว
Oh, yeah? That's who it is. Okay.
บอส
Sorry about that. I didn't know who you were.
นี่ เชิญ เลยครับเชิญ
I won't make that mistake again.
เชิญเชิญครับ
Justin here.
เฮ้ย ไอ้แฟรงกิน นี่พนักงานดีเด่น
Hey, what's cracking? So what you think about all this?
แก่ขึ้นแล้วเรา
Shit, we looking good, right? Look, this is our business. You feel me? You put the bread down, shit, you the owner.
นี่
I'm the manager. Franklin Clinton, dog. And that over there is my old ass homie Chop.
มันเป็น อะไรอ่ะเป็นบริษัทของไอ้แฟ รงกินนี่
Shit, he don't get around too much no more.
หมาชื่อวิแก่ขึ้นเยอะเลย8 ปี
Everybody I asked about setting this thing up,
8 ปีต่อมา
they all pointed straight at you. A genuine, real reputable. Now me, shit, I'm a hustler that made it big. Big house, nice cars, a family, and everything. But damn, man, I miss getting these fucking hands dirty.
อันนี้ ก็เหมือนสรุ
From what I hear,
ปง่ายๆก็เหมือนเฟรง
you ain't got that problem.
กินก็เล่าประวัติ
You run your own shit, and I like that.
ว่า
Hey, look, come walk with me.
อย่างงี้ว่า เมื่อก่อนเป็นไง
I want to show you something.
เมื่อก่อนเป็นไง
Now the streets, I know real good, because that's where I'm from.
นะ จน สุดท้ายมันมีเงินแล้วก็มาเปิดเป็นบริษัท
But now I work with rich folk who got rich folk problems and no fucking idea how to deal with them.
เปิดเป็นบริษัทที
You know, like the kid might stole a car, or they might owe money to the <laughs> wrong fucking people,
่ รับ เกี่ยวกับคนรวยแบบว่าถ้าเกิด
or their wife might be screwing the tennis coach.
คนรวยมาจ้างให้หาของ หรือว่าเงี้ยไอ้บริษัทของ
But guess what? My homies can help them with all that.
แฟรงกินกันนี่ก็จะไปตามหาให้
Now this here,
นะอันนี้ก็เป็น
this is your office. I'm gonna get all these jobs for us, and they gonna show up on this computer right here.
ที่ทำงาน ของเรา นะ เบาะยังหรู
It'll be small fry at first, but one big client, man.
ฟังแฟรง กินพูดไปก่อน
One A-list name, and we straight.
มองไม่เห็นลูกตาเลย
Hey, that's our hacker right there, Imani.
เอ้ย อะไรอ่ะ
And she works on the operation floor where all the high-tech shit at.
อันแน่ อันแน่ไม่ ได้
Oh,
อุ้ยโอบกอดอายอายใจเอ๋
Hey, Imani.
เอ๊ชื่ออะไรนะ
มัน นี่มันนี่
Man, these kids.
ใช่อะ
Knock, knock, my
เอมันนี่
เอาเพื่อน
politically incorrect racial epithets. What that shit do?
เนี่ย
What are you doing here, Lamar?
มาทำอะไรเนี่ย
Now, the question is, what are you doing here? Is that who you bringing in with you?
มันอยากได้คาเดน่า
Why you didn't tell me? I called that pimp in the first place, put her up on all the game. And you motherfuckers got the nerve to cut me out?
อืม
Well, I got two words for y'all. Finders, motherfucking feet. That's right, I'ma sue y'all ass.
อืม
Matter of fact, I'm gonna blast y'all asses out on Snapmatic. Where my phone at?
Man, hold on, dog.
My shit at?
Man, I was gonna look out for you. Chill out, all right? Shit, I got something here.
เออถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวให้นะโอ้โห
Dog.
เงินเป็นปั้น
Nah, put that shit away.
เลย
I'm part of San Andreas' budding cannabis scene. I remember her when she was broke as fuck, she barely can get a motherfucking coach seat. Now all of a sudden, eating grapes in the cockpit with the captain. Look at you.
อืม
And you, I ain't even finna go in on your dog ass, because you know what's happening, but I ain't tripping.
แป๊บแป๊บ10 นาทีแล้วก็เร็วเลย
Because now, it's LD's turn to come up.
มัน เพลินนะ
How's that for a sound?
นี่ มีของดีมาให้ด้วย
ขนมเหรอ
Okay, I see you. Look at this some good shit.
โอ้โห
You damn straight.
กัน
That's that pie out.
All right. Hey, you get going on those. I'll be in my office, all right?
Right? And who is that badass love fist looking bitch?
เฮ้ยใครอะ เฮ้ย
I mean, nice young lady with the profitable posterior right there.
Nigga, that's Imani.
เออสวยกันนะเนี่ย
That's Pearly, nigga, the homegirl's daughter. She handle all our hacker type shit.
เขาชื่อมันนี่ไง
That's Pearly daughter. I should have known. She hacking this shit too? I ain't even know they had a computer. Damn, I feel old.
เป็น แฮกเกอร์ เออเป็นแฮกเกอร์
Tell me about it.
คอมพิวเตอร์นะ
You get going on those jobs. I'm gonna go work on this big client for us, all right?
Wait, wait. You mean big, big client like Tony McTony?
เฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
Come on, man. Tell me you got Tony McTony. Ah, see if Tony McTony will post my weed on his page, man. You got me, Frank? Come on, man.
Whatever I got going, man, you got going, so I'm gonna look out for you.
อืม
Hey, I'll be in my office. You keep doing what you're doing.
อืมไป ละ
Man, he be lying like a motherfucker.
<laughs>
Anyway, though, I see you in here looking like a OG. Your nuts almost big as my... I mean, your proverbial nutsacks, your
อืม
bravado, you know what I'm saying? The way you just get down. I like that. But you know, your nuts never be big as mine.
ไปละ
Never.
แล้วก็จบ ตอนก็ได้เฟงกินมาเป็นเพื่อนนะในโทรศัพท์เรานะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นห้องส่วนตัวของเรานะเป็นคอมพิวเตอร์นั่นจะเป็นทำภารกิจนะ อันนี้ก็มาเดี๋ยวดูเช็ครอบ ตึกกันโอ้โหขาวโพลนช่วงนี้หิมะนะ อันนี้เป็นอะไรโซฟา
อืม
อันนี้ก็
ห้องเฟรงกิน
ห้องเฟนกิน
Hey, what's up, homie?
เอ้เฮาซับ
Hey, what you getting into?
ไอหมาเฟรงกินอยู่ไหนวะไอ
ไอช็อปไม่รู้อะ
นอน
ไปนอนอยู่บนเตียงเปล่าไม่รู้
อืม
All right, shit, see you soon.
นะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นห้องประชุม ไอห้องนี้ เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีมั้งก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันมันเป็นห้องส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็น
ชั้นแรก
ชั้นแรก
อืม
เอ้ยชั้นสองดิ
นี่ขึ้นไปชั้นสามแล้วเหรอเนี่ย
อีกส่วนหนึ่งก็สำรวจมาแล้วนะจากของน้องก็เลยอ่ะ มี DLC ใหม่ก็มาคลิปสักหน่อย นะอันนี้ก็จะเป็น ห้องอะไรเนี่ยห้องขนม
นี่ไงไอช็อปเนี่ย
ไหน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 
นี่นอน
All good?
อยู่กัน
ไหน
เนี่ยข้างล่างใต้โต๊ะ
What's up?
อ๋อ นอนแก่
อยู่กับ น้องมันนี่เนี่ย นักแฮกเกอร์ นี่
อันนี้ก็จะเป็น
Got some cool stuff here for you.
นี่
มีเรื่องนิดนึง
cutscene นิดหน่อย เป็นร้านปืน นี่เราก็ซื้อจากไอ้มืดนี่ได้ <laughs> เราจ่ายตังค์ไปแล้วนะ สามารถเปิดปิดอาวุธเลือกกระบอกไหนก็ได้แล้วก็อัปเกรดนะตรงโต๊ะด้านซ้ายมือ นะอันนี้ก็จะเป็น ซื้อไอ้พวกหน้ากาก
สเลด
อินฟราเรดหน้ากากไหดำน้ำอะไรเงี้ยได้
พาราชูทได้หมดอะ พาราชูทไอ้
อัน นี้ก็มีอะไรเนี่ย
แล้วก็เกาะ armor เออซื้อได้เลยไม่ต้องไปร้าน ปืนทั่วไปซื้อที่นี่เกี่ยว
ปิดกระเป๋าก่อนนะ เนี่ยเห็นป่ะอ๋อหน้ากากอันนี้อะไร อันนี้ก็จะเป็นเก็บปิดปืนนะ อันนี้ก็
So what you looking for?
นี่เลือกอาวุธได้เลยนะไม่ต้องไปที่ร้าน
มีกรงมีเกาะด้วย
เกาะก็ อยู่
Got pretty much everything in here.
armor
นี่ body armor นะ
อืม
เต็มหมดแล้ว อันนี้ parachute อันนี้ก็ไล่ไปเป็นระเบิดเป็น อาวุธต่างๆอันส่วนอันนี้ก็เป็น อะไร อัปเกรดไม่ได้อะ
อืม
หรือว่ามันไอ้นี่อยู่นะ เดี๋ยวไปดูโรงรถอีกที่หนึ่งก็
Stay sharp.
ตัด part ก่อนเดี๋ยว part หน้าก็จะเข้าภารกิจเลยดีกว่านะว่า เนื้อเรื่องของ DLC นี่มีอะไรบ้างนะโอ้ย ให้สำรวจนี่ของบานนี่อันนี้อะไรที่แต่งตัว
อืม
อันนี้อะไร
ห้อง
อันนี้ห้องน้ำ ห้องนอน
ห้องนอน มีชุดรับแขกโต๊ะรับแขกห้องครัว
เฮ้ยตรงนี้คุ้นได้งั้นไปที่ ลงรถอยู่ไหนเนี่ย
ลงรถต้องขึ้นลิฟต์พี่แล้วก็ไปที่กาลาด
เหรอ ไปเช็คที่กลาดอีกรอบก็
อันล่าง
กลาด ปิดปั๊บ โอ้สีแดงสีแดงก็สวย นี่ก็เป็นลงรถนะอันนี้ก็ที่แต่งรถ
ที่แต่งรถ ลงรถมีทั้งหมด3ชั้น ทั้งหมด สามารถจอดรถได้ถึง20คัน
20 คันนะ โอ้นี่ฉันยังไม่มีรถเข้ามาเลยเดี๋ยวรอรถ DLC แพทใหม่มาเลยเดี๋ยวจะเอามาทยอยใส่ มีมอไซค์ นะ โอเค อันนี้ก็รถอันนี้รถฟรีเลยใช่ป่ะเนี่ย
ใช่รถฟรี อันนี้รถส่วนตัวแฟรงกินเนี่ยรถ
รถฟรี
DLC ใหม่เลยอ่ะรถเนี้ย
อ๋อไอ้รถที่มันอัปเกรดจากรถคันก่อนใน ออฟไลน์นะ
ใช่
งั้น โอเคงั้นกลับไปที่แฟรงกี้อีกทีแล้วกัน
อันที่หนึ่ง เฮ้ย
มาละ นี่กลับมาที่แมนชั่นกลับมา ที่ มาหาแฟรงกินก็เดี๋ยวจะจบคลิปตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวใน
Anything I can do for you, boss?
mission หรือ ว่าเริ่ม
Hey, what's up, partner?
เฮ้ยนี่ไง ไอ้ชอบไอ้ชอบ คลิกขวา นี่โอ้สวัสดี ขี้เล่นแล้วเราเนี่ย นี่อีกที
เลี้ยงกดหลายๆครั้งเดี๋ยวมันจะปลดล็อก achievement นี่ไง
เออเนี่ยปลดล็อก achievement เล่นหมาบ่อย โอเค สำหรับ วันนี้ก็ต้องประมาณนี้ก่อนนะสำหรับ DLC ใหม่ก็พามาทัวร์ อพาร์ตเมนต์นะ แล้วก็
Hey, you trying to smoke later?
นั่งโชว์หน่อย
<laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิป GTA ในแพท DLC ใหม่ของThe Contact นะเดี๋ยวใน mission เดี๋ยวเราแยกเป็น part อีกทีหนึ่ง นะก็วันนี้สำหรับพี่รักกับพี่รถ ก็ต้องขอตัวไป ก่อน
Hey, did I hear right that you used to run with Trevor Phillips? Man,
แล้วก็เฟง
small world. Sometimes too fucking small.
แล้วก็เฟงกินแล้วก็ชอปเปอร์เอ้ยช็อปนะชอปเปอร์ นะก็ประมาณนี้นะก็พี่รักก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่รักพลเสบียงด้วยงั้นพี่รักพลเสบียงแล้วก็พี่รถนะก็คงขอตัวไปก่อนงั้นไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย